ผู้เล่นใหม่ควรรู้ หนึ่งวันควรทำอะไรบ้าง มาดูกัน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Heroes War นะครับผม วันนี้นะครับมากับคลิปสั้นๆนะครับว่าใน หนึ่ง วันผู้เล่นควรทำอะไรบ้างนะครับ อย่างเร็วๆนะฮะเริ่มต้นมานะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยหนึ่งนะครับผมไปกดที่เพื่อนก่อนเลยนะครับ ก็ไปกดนี่นะ เพิ่มกดรายกดกดที่รายชื่อเพื่อนนะครับ กดส่งส่งของขวัญให้หมดเพื่อที่จะเอา Friend Point มาก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะฮะพอส่ง Friend Point หมดแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องไปต่อคือเราไปที่ร้านค้านะครับ ร้านค้ารายวันเนี่ยสิ่งที่เราต้องซื้อเนี่ยนะครับก็คือผมแนะนำนี่นะหนึ่งนะครับผมร้านค้ารายวันเนี่ยผมแนะนำพลังงานนะครับ ยิ่งช่วงนี้มีกิจกรรมที่ต้องใช้เพชรเนี่ยก็ควรที่จะซื้อพลังงานไปด้วยเลยนะครับตั้งแต่เนิ่นๆนะแล้วเราก็ซื้อนี่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีเพชรสีฟ้าเนี่ยซื้อตั๋วพรีเมียมไปเลยนะครับ แล้วก็รับ Red Diamond ฟรีไปด้วยนะครับผมหลังจากนั้นพอเสร็จแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่ต้องทำนะครับ นั่นก็คือการซื้อตั๋วนะครับผมมันจะมันจะให้ตั๋วสุ่มเนี่ยฟรีด้วยหนึ่งใบนะครับ จากร้านร้านหนึ่งนี่แหละนะครับ อ่านี่ครับตั๋วสุ่มทำตั๋วสุ่มธรรมดานะครับ ก็รีบไปซื้อกันก่อนนะครับ อันต่อไปนะครับ พอเราได้ Friend Point เสร็จแล้วมาที่ร้านแต้มมิตรภาพนะครับ แล้วก็ซื้อพลังงานไปเลยทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ สองพัน เนี่ยซื้อไปให้หมดเลยนะฮะ เท่านี้เราก็จะมี Energy ต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อยอ่ากว่าๆละนะครับ นี่ปุ๊บหลังจากตื่นนอนนะฮะพอได้เสร็จแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่ต้องต้องไปทำนะครับ ต่อไปคือศูนย์ฝึกนั่นเองนะครับ เราต้องใช้ตั๋วศูนย์ฝึกให้หมดในแต่ละวันนะครับ ที่ผมต้องเก็บอยู่ตอนนี้ผมต้องเก็บคืนชีพเนี่ยนะครับ พยายามผ่านรีเวลต่างๆ เอาตัวไหนก็ได้ที่แบบมอนอ่าไอ้เจ้าตัวฮีโร่ที่เราจะปั้นเนี่ยนะครับ ผ่านศูนย์ฝึกให้ได้ สาม ดาวนะครับ แล้วก็กดปึ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็นี่ฮะ กดผ่านอย่างรวดเร็วเลยก็ได้นะครับ เราก็จะได้อ่าเจ้าตัวของรางวัลมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปดูนะครับผมที่ความสำเร็จนะครับ ในความสำเร็จก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรต้องทำบ้างนะครับ ได้รับดาวจากโหมดเนื้อเรื่องหรืออะไรอย่างนี้เราก็ดูไปก่อนนะฮะ ดูว่าอันไหนที่มันพอจะ เราจะทำได้เลยนะครับ พอเราได้รับ quest รายวันเรียบร้อยแล้ว อันต่อไปนะครับผมภารกิจทหารรับจ้าง อันนี้ก็คือแนะนำให้เพื่อนๆทำกันนะครับ วันละคือผมมันไม่ค่อยซีเรียสกับไอ้เจ้ายึดครองเท่าไหร่ แต่ว่าอันที่ผมแบบเก็บเรื่อยๆเนี่ย อันนี้ก็คือนี่ครับ การผ่านด่านนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้พื้นที่ท่อระบายน้ำเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งทีเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถได้รับรางวัลชุดนี้มาเรื่อยๆด้วย ผมว่าด่านห้าเนี่ยมันก็ให้ในกระเป๋าเคสแต่ละอันที่มันให้มาเนี่ยมันก็จะ ให้รางวัลที่ค่อนข้างมากแล้วเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องเล่นในทุกๆวันนะครับ นี่ฮะ ถ้าปวดเกิดจบภารกิจไปแล้วกดเริ่มใหม่ก็ได้นะฮะ นี่ฮะ กดเริ่มใหม่ไปเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาเริ่มภารกิจได้เลยนะครับ อ่าพอเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ถึงเวลาแห่งการฟาร์ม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 และฟาร์มนะครับ ฟาร์มอย่างเดียวนะครับอ่ะก่อนหน้านั้นอย่าลืมกดสร้างด้วย กดสร้างก็คือว่าเราพยายามที่จะใช้ ทรัพยากรที่คุ้มค่าในในทุกอย่างนะครับ เราก็มาสร้างอย่างเช่นบอกว่าเราบอกว่าเราขาดอะไรอ่ะเราขาดเจ้าขวดน้ำยานะครับ ก็กดสร้างเข้าไปเลยนะครับเนี่ยแปดอันนะครับ ก็เนี่ยสร้างเข้าไปนะครับ ให้เรียบร้อย แล้วจากนั้นก็เราก็เริ่มฟาร์มฟาร์มอย่างเดียวเลยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เป้าหมายของผมเนี่ยผมต้องหาอุปกรณ์เยอะผมก็ไปล่าค่าหัว ผมก็ลงที่ Trivia บี เจ็ด อย่างเดียว จากนั้นทั้งวันผมก็นั่งกดแค่นี้ครับ ก็หมดแล้วนะครับผมทั้งทั้งวัน แล้วก็อาจจะมีว่าวนไปที่โหมดของการสร้างบ้างนะครับ เพื่อที่จะไปสร้างอุปกรณ์นู่นนี่นั่น แต่ว่านี่แหละครับก็คือภาพรวมนะครับผมของ หนึ่งวันทำอะไรบ้างตั้งแต่ตื่นนอนมาทำเร็วๆนะครับปุ๊บเสร็จเลยนะครับ ที่เหลือก็เราก็ทำพวกกิจกรรมซ้ำๆได้อย่างอย่างสบายใจแล้วนะครับนี่แหละครับก็เป็นทริคสำหรับผู้เล่นเร็วๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย